สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวต้องพูดว่าชาวธาตุน้ำเนาะที่อยู่ในพลังงาน random วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า สาม เดือนนี้ราศีนี้มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะกลับมาค่ะ คลิปนี้เป็นความสัมพันธ์เป็นเรื่องราวความรักความคาดการณ์แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเราลุ้นอยู่ในใจกับใครสักคนหนึ่งแต่อยากจะบอกว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับคนเจอในครั้งแรกไม่มีวันหมดอายุนะคะใครที่เจอคลิปนี้ในครั้งแรกให้บวกไปสามเดือนและรอลุ้นกับพลังงานนะคะหัวใจของคนคนนั้นเขาจะกลับมานะคะเรามาดูกันค่ะเจ้าของแรนดอมนี้เป็นคนที่เกิดในเกณฑ์ธาตุน้ำเป็นชาวราศีมีนราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎนะคะลัคนามีนลัคนาพิจิกลัคนากรกฎฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะก่อนอื่นผู้ทำนายได้หยิบไพ่ในตำแหน่งของภาพรวมดวงที่เรียกว่าเขาเรียก เป็นพลังงานของพื้นดวงก่อนว่า ราศีไหนจะมีเกณฑ์กลับมาแล้วพลังงานของคุณนั้นนะตั้งใจที่จะรอเขาหรือเปล่าก่อนอื่นค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะเราไปเชื่อมโยงกันกับเรื่องราวของคุณนะคะความรักความสับสนในใจเรื่องราวความคิดถึงนะคะ คือณตอนนี้เนี่ย ราศีที่คุณกำลังคิดถึง นะคะเป็นตำแหน่งกลางเนาะนั่นหมายความว่า ตัวเขาก็ยังมีความคลุมเครือในเกณฑ์การตัดสินใจที่จะกลับมา ตัวคุณก็มีอีโก้ก็มองว่ากลับมาก็ได้ไม่กลับมาก็ได้คือต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างมีมุมมองว่าไม่กลับหรอกฉันไม่ผิดเขาผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือต่างคนต่างรู้สึกว่าไม่กลับไม่กลับแต่ถามว่าคู่นี้มีจิตใจที่ถวิลหากันไหมมีจิตใจที่แสดงออกถึงความรู้สึกความรักไหมก็ต้องยอมรับว่าคู่นี้รู้สึกถึงกันในใจแต่เขาเรียกว่าปากแข็งอีโก้นับหนึ่งเลยอีโก้แรงแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมอาจจะด้วยใครผิดใครถูกก็ไม่รู้แต่ว่าคู่นี้ลึกๆใจคิดถึงแต่การกระทำสวนทางไปหมด บอก บอกเขาเรียกว่าบอกเลิกทั้งที่ใจไม่อยากเลิกนะคะ ประชดไม่อยากโทรคุยบล็อกทั้งๆที่ใจอยากรู้ว่าเขามาส่องไหมมันจะเป็นพลังงานแบบนี้ตลอดเลย มาค่ะเข้าสู่ในบรรทัดที่สองเดี๋ยวเราจะมารู้กันนะคะว่าราศีอะไรที่โดดเด่นเป็นพลังงานของแรนดอมนี้จนเหมือนกับว่า ยอมใจอ่อนซึ่งกันและกันและปลดล็อกปลดหัวใจปลดบล็อกปลดการปิดกั้นต่างๆเพื่อกลับมาคุยกันนะคะเราเข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องในบรรทัดที่สองนะคะจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะไพ่จะเล่าเรื่องแม้ว่าจะมีความตรงแล้วก็เป็นชีวิตของคุณมากขนาดไหนก็ตามแต่แนะนำว่านี่คือการดูดวงรวมนะคะอย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงของคุณแม้ว่าจะตรงมากๆจน Amazing ก็ตามนะคะแต่ถ้าใคร เอ่อเข้ามาชอบเป็นการชมฟังเพลินๆยินดีต้อนรับค่ะใช้วิจารณญาณนะคะอยากจะบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องของไพ่เล่าเรื่องแต่ใครอยากสนใจเรียนรู้ไพ่ยิปซีหรืออยากดูดวงส่วนตัวทักถาม ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube นะคะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้เรามาดูเรื่องราวความรักของคุณกันก่อนต้องยอมรับแบบนี้ค่ะ ว่าพลังงานความรักครั้งนี้นะคะมันมี ความเป็นตัวตนสูง นะคะความเป็นตัวเราสูงก็เลยอาจจะปล่อยให้ปล่อยไปก่อนปล่อยให้เรื่องราวมันผ่านไปก่อนจนความคิดถึงมันทำงานจนกั้นไม่ไหวแหละถึงจะต้องมาปลดล็อกหรือว่ามา มาหาหมอดูหรือว่าไปแอบส่องดูอะไรแบบนั้นนะคะราศีที่โดดเด่นค่ะอ่ะทีนี้คุณจะได้เปิดใจสบายๆละราศีที่โดดเด่นที่มีเกณฑ์กลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งจะกลับมาพูดคุยจะกลับมาปรับความเข้าใจจะกลับมารักคุณหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกราศีที่โดดเด่นมากๆเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมถุนตุลกุมราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะถ้าใครจำราศีถ้าตรงแล้วไปให้จบคลิปค่ะฟังให้จบใครยังไม่ตรงราศีลองไปเช็คว่าอาจจะตรงกับพลังงานนักษัตรนะคะเป็นคนที่เกิดปีชวดปีกุลนะคะปี ขานปีเถาะปีวอกและก็ปีระกาค่ะดังนั้นนี่คือนักษัตรตรงแค่ราศีก็ได้ตรงแค่นักษัตรก็ดีหรือจะตรงทั้งสองอย่างก็เป็นเรื่องของความ Amazing มากๆนะคะดังนั้นหกราศีกับนักษัตรเกณฑ์เหล่านี้คือจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น ต้องบอกว่าในช่วงจากนี้ไปสามเดือนเขาอาจจะมีเกณฑ์เดินทางหรือกลับมาหรือปรับความเข้าใจแต่ไม่ได้หมายทางว่าปลายทางจะเป็นอย่างไรนะคะแต่สิ่งที่คุณอยากรู้คือสามเดือนนี้ราศีนี้จะกลับมาแต่จะกลับมาด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะแต่คือต้องปล่อยให้เวลาทำได้ได้ได้ทำงานปล่อยให้เวลามันกันจนความคิดถึงมันงวดเข้ามาเต็มที่นะคะก็จะก่อให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์การพูดคุยการติดต่อถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวนะคะหรือว่ามีบุตรมีลูกหรือมีธุรกิจการงานที่ยังเป็นตัวเชื่อมโยงทำให้เราทั้งคู่เนี่ยยังต้องผูกมัดกันอยู่เขาก็จะกลับมาโดยใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะคะเป็นสื่อกลางเพื่อที่จะขยับเข้าหาคุณ กลับมาจากปกติสมมติว่าคุณเลิกกันแล้วไม่เคยสนใจลูกเลยก็จะกลับมาสนใจนะคะไม่เคยดูแลกิจการหรือก็จะกลับมาดูแลกิจการมันจะเป็นเรื่องของการเดินทางของการกลับมาที่เอาเรื่องอื่นมาเป็นตัวขั้นกลางเพราะว่ามีอีโก้ทั้งคู่ นะคะฉันผิดฉันถูกคุณผิดคุณถูกกล้าบ้างไม่กล้าบ้างละอายใจหรือไม่ละอายใจอะไรไม่รู้แต่ณตอนนี้พอเวลามันผ่านไป ได้ตกผลึกความคิดแล้วสิ่งเชื่อมโยงตรงกลางเนี่ยมันทำงานก็คือ คนที่จะมาง้อคุณตามราศีตามนักษัตริย์เขาจะใช้สิ่งอะไรก็ตามที่มันยังใช้คือเอาเรื่องนี้มาหยิบยกเพื่อที่จะมาสื่อสารกับคุณโดยตรงนะคะแล้วก็มาแสดงมุมมองความคิดการเปลี่ยนไป มันทำให้เรารู้สึกเอ๊ะเขาเปลี่ยนไปเนอะรู้สึกชื่นชมขึ้นนะคะรู้สึกความโกรธของเรามารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเขาพยายามปรับนะมันมันเหมือนกับว่าคุณก็จะไปโฟกัสที่สิ่งที่เขากระทำมากขึ้นและเรื่องนี้ล่ะค่ะมันก็จะขยับใกล้เข้ามาในขอบเขตของการสื่อสารการพูดคุยการปรับความเข้าใจนะคะเพราะว่าเราทั้งคู่มันไม่ใช่คนไกลหรือไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่มันเป็นคนรักที่ไปกันไม่ได้ช่วงเวลาหนึ่งเลิกกันจะด้วยความเกลียดชังจะเลิกกันด้วยเหตุผลที่ไม่น่าให้อภัยใดๆก็ตามสุดท้ายคู่นี้ก็แพ้ทางความรู้สึกก็ยังกลับมาอยู่ดีนะคะ ทีนี้คุณก็อยากรู้ว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะตลอดรอดฝั่งไหม การกลับมาครั้งนี้ดูที่การกระทำเป็นหลักนะคะแต่เขาโฟกัสที่ตัวคุณเป็นที่ตั้งโฟกัสที่ความรักความสัมพันธ์และมีจุดประสงค์ก็คืออยากให้ความรักของเราไปต่อไม่งั้นเขาไม่กลับมานะคะการสื่อสารการพูดคุย การให้อภัยความรักการโอบกอด การรู้สึกเสียสละการยอมลดลาวาศอกจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ดังนั้นทุกอย่างมันจะมีการสัญญากันมากขึ้น มีกฎกติกาในการคบกันที่พร้อมที่จะ รับทราบข้อตกลงนี้ด้วยกันนะคะรวมถึงการโอนอ่อนผ่อนตามเพื่อให้ The Lover คู่รักความรักคู่สมพงษ์คู่รักคู่นี้ไปด้วยกันได้ดีดังนั้นถ้าถามว่าเกณฑ์คู่นี้การกลับมาครั้งนี้จากนี้ไปในสามเดือนบอกแล้วคุณเจอเดือนคลิปนี้เดือนไหนให้บวกไปสามเดือนเจอคลิปนี้ปีไหนก็ตาม คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุแต่เหมาะสำหรับคนที่เจอในครั้งแรกแล้วคุณบวกไปในสามเดือนข้างหน้าในอนาคตนะคะ และเป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่าในตามชะตาดวงก็คือมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าการกลับมาครั้งนี้เพื่อกลับมาอยู่ณตำแหน่งของกันและกันเหมือนเดิมก็คือความรักความสัมพันธ์จะตำแหน่งคู่รักตำแหน่งคนรู้ใจตำแหน่งพ่อของลูกตำแหน่งแม่ของลูกจะกลับมาอยู่จุดนั้นเหมือนเดิมนะคะความรักจากนี้จะไปต่อราบรื่นใช่ไหมความรักครั้งนี้กลายเป็นว่าพอกลับมาแล้วตัวคุณก็เริ่มไม่มันคือมันถามว่าจะไม่คาดหวังนั้นคงเป็นไปไม่ได้คุณมีความคาดหวังแต่มีความปล่อยวางมากขึ้นคือก็อยู่กับปัจจุบันเราก็จะรักกันในปัจจุบันเนี่ยเราจะทำกันให้เต็มที่แต่ถามว่าอนาคตจะเป็นยังไงมันก็ต้องดีแล้วก็รันไปตามปัจจุบันเนี่ยแหละรันก็คือการต่อเนื่องจากปัจจุบันดังนั้นคุณจึงมองว่าอนาคตเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะจินตนาการได้ไกลแค่ไหน พอจะจินตนาการถึงอนาคตใจคุณก็จะเบรกว่า เฮ้ย แล้วเขาจะทำได้เหรอ เขาจะไม่เจ้าชู้อีกแล้วใช่ไหม เขาจะไม่เป็น คือพอเราจะรันความรู้สึกหรือว่าจะพุ่งเป้าไปที่การวางอนาคต ใจคุณก็จะติดบล็อกกับอดีตอยู่ดี กับสิ่งที่เขาเคยทำ ดังนั้นคุณจึงปล่อยวางในเรื่องของอนาคต แต่มองสิ่งที่อยู่ปัจจุบัน และมองสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า เป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่ไม่มองไกลเกินไปนะคะ คุณจะปลดล็อกตรงนี้มากขึ้น ปล่อยใจมากขึ้น ไม่กดดันกันและกันมากขึ้นนะคะ ความรักจากนี้คุณจะมองทุกอย่างสวยงาม เป็นกำลังใจ และคุณจะมองมองโลกใบนี้ว่ามันทำให้มีประสบการณ์ ทำให้คุณปล่อยวางในหลายๆอย่าง ไม่กดดันตัวเรา ไม่กดดันตัวเขา ปล่อยให้ความรักมันได้เต็มที่และถูก ถูกดูแลกันและกันในเวลาปัจจุบัน คุณรู้สึกเปิดใจปลงและปล่อยวางนะคะแม้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นคุณก็จะดูแลความรู้สึกของกันและกันอย่างนี้อย่างตลอดไป ดังนั้นถ้าถามว่า เอ่อ คุณรู้แหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนเราลิ้นกับฟันน่ะ ความเป็นคู่กันน่ะ ต่อให้ปรับความเข้าใจมันก็ต้องมีอะไรที่มันงอนกันบ้างประชดประชัน แต่ครั้งเนี้ยคุณจะใจเย็นมากขึ้น ทั้งคู่มองว่าจะใจเย็นมากขึ้น แล้วจะอธิบายกันมากขึ้นนะคะและจะไม่บอกไม่บอกว่าใครผิดใครถูก แต่จะพูดกับเหตุและผลว่าสิ่งนะมันเป็นแบบเนี้ย มันผิดหรือเปล่า มันอะไร คือเหมือนเราจะค่อยๆคุยกันมากขึ้น ดีกว่าชี้นิ้วเลยว่าผิด ชี้นิ้วเลยว่าถูก อะไรแบบเนี้ย เชื่อฉันสิ อันเนี้ยมันจะไม่มีเกณฑ์เกิดขึ้นแล้วนะคะ อ่ะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร รักคุณมากแล้วใช่ไหมนะคะ เขารู้สึกรักคุณมากแล้วใช่ไหม ณ เวลานี้คงต้องพิสูจน์นะคะ อย่าง อย่างที่บอกค่ะสิ่งที่คุณถามคือคุณจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองว่าความรักของคุณจะราบรื่นมีความสุขนะคะ กับสิ่งที่เขาจะต้องกระทำ เพราะฉะนั้นมันยังตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะบอกการันตีอะไรได้ เพราะต่อให้โชคชะตาบอกว่าอุ้ยราบรื่น มันก็ต้องมีเรื่องระหองระแหงกันอยู่แล้ว แต่ถามว่าเขารักคุณจริงไหม มันเป็นสิ่งที่คุณต้องพิสูจน์กับสิ่งที่เขาจะทำในเวลาปัจจุบัน มันไม่มีอะไรที่เราปล่อยวางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพียงแต่คุณน่ะปลงลงได้เยอะแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังคงกลัวอยู่ในใจลึกๆ อยู่ในถ้ำมืดอยู่ดีนะคะ อยู่ในจุดบอดของความรู้สึกว่าเราก็ยังกลัวจุดที่เราจะต้องเสียเขาไปในเรื่องราวความสัมพันธ์ที่มันจะหักเหเหมือนเดิมนะคะ มันมีจุดนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณพร้อมที่จะผ่านมันไปให้ได้ ดังนั้นถ้าถามว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ไพ่จึงบอกว่าคุณต้องดูการกระทำและพยายามปลดล็อกอดีต มองที่ปัจจุบันพอนะคะ ส่วนความรักไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหน แต่เขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาพยายามเปลี่ยนเพื่อคุณมากแค่ไหนนะคะ และการเปลี่ยนของเขาก็ไม่กดดันเหมือนกันนะ อ่ะ ต่อไปนะ เรามาดูกันว่า จากนี้ไปนะคะ ความสัมพันธ์ของเราจากนี้และในอนาคตมีอะไรที่เราจะต้องระวังในเมื่อเขากลับมาแล้ว สิ่งที่ต้องระวังก็คือ โอ้ ขอเดี๋ยวขยายไพ่ใบนี้ก่อนนะ โอเค โอเคค่ะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเหตุการณ์ที่เราเคยจากลา เหตุการณ์ที่เราเคยทะเลาะกัน เหตุการณ์ที่เราเคยเลิกกันนะคะ การระแวง การสงสัย การไม่ซื่อสัตย์ การพูดปด การทำอะไรไม่บอกกล่าวซึ่งกันและกัน มีความลับต่อกัน นี่คือชนวนเหตุที่ทำให้เกิดข้อพิพาท และทำให้ความรักมันล่มสลาย ความรักมันสิ้นหวัง ความรักมันจบลงในคราวที่แล้ว สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือน สิ่งที่จะต้องระวังจากนี้ในอนาคตคือ สิ่งเหล่านี้อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก และเมื่อเกิดขึ้นแล้ว การโต้เถียง การ การมีปากเสียง มันไม่ได้ส่งผลดีเลย การชี้ว่าเป็นถูกผิดยังไงก็ไม่ได้เป็นผลดี การขึ้นโรงขึ้นศาลมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วคุณก็เสียใจกับการกระทำนั้นไปแล้ว ก็อย่าทำมันซ้ำ เพราะว่ามันก็ไม่สามารถเรียกคืนได้ตลอด ครั้งนี้ความสัมพันธ์คุณเรียกคืนมาได้ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้อีก เกิดทำอารมณ์ร้อนวู่วาม สาดเสียงใส่กันอย่างโจ่งครึ่ม สาดเสียงใส่กันด้วยคำหยาบคาย มันก็ไม่ใช่ทางที่ดีนี่นา สุดท้ายมันก็จบ มันเสียใจแล้วมันก็จบ ดังนั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก ไพ่เตือนทั้งสามใบเลยค่ะ อย่างที่บอกไปเรื่องของคำพูดคำจาการกระทำนะคะ อย่าหน้าไหว้หลังหลอก ซึ่งกันและกันเพราะเราเป็นคู่รัก การโต้เถียง การขึ้นลงขึ้นศาล การมีข้อพิพาท การด่าทอ การประกาศให้โลกรู้ด้วยคำหยาบคาย ก็อย่าให้มันเกิด และสุดท้าย สองเรื่องนี้พอมันเกิดแล้วมันก็สูญเสีย มันก็เสียใจ มันก็เสียใจ มันไม่ใช่แค่เราเสียใจ คนรอบข้างก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงเรื่องราวของเราไปหมดเลย ดังนั้นอย่าให้มันเกิดซ้ำรอย แม้ว่าถ้ามันวันหนึ่งมันจะเกิด เราก็แค่จบ มันก็แค่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นในเวเส้นทางเนี้ยคุณมาถูกทางแล้ว การมองที่ปัจจุบัน อย่ากดดันเกินไป อย่าคาดหวังเกินไป มองปัจจุบันและมองอนาคตอันใกล้นะคะ ไม่ต้องไปไกลมาก เพราะไกลมากมันยิ่งกดดันมาก เพราะกลัวว่าจะไปไม่ถึง อยู่ให้มันมีความสุขนะคะ ในช่วงเวลาทุกวินาที อย่าได้ถือทุกข์ อย่าได้ถืออดีตกลับมาทุกข์ อย่าเวลาทะเลาะกัน อย่าเอาเรื่องอดีตกลับมาพูดคุย อยู่ที่ปัจจุบันคุยแค่เรื่องปัจจุบัน อันนี้ความรักถึงจะไปรอดค่ะ นี่คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำ สิ่งที่อยากจะบอก บอกแล้วคลิปนี้เหมาะสำหรับการเจอครั้งแรกและบวกไปอีกสามเดือน ใครที่รุ้นอยู่ในใจก็ตามราศีตามนักษัตรที่บอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคุยกัน ปรับความเข้าใจกันอย่างมากมาย เหมือน day one เลย วันแรกที่เราคบกันนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ แล้วก็เป็นแนวทางหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนกับอาจารย์วาสนานะคะ ใครเอ็นดูผู้ทำนายแชร์คลิปนี้เป็นค่าครู หรือกดปุ่ม Super Thanks ที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นที่เป็นรูป ที่เป็นรูปตัว เอส อยู่ในหัวใจได้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ